สวัสดีผู้ปกครองทุกท่าน และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะครับ พบกันวันจันทร์ครูป .ห้า และผู้ปกครอง วันนี้ครูบีมจะมีอะไรมาแจ้งบ้าง ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาดูกันครับ เอกสารทุนทิสโก้ ผู้ปกครองทุกท่านได้รับเอกสารสำหรับกรอกเพื่อขอทุนทิสโก้ไปแล้ว ขอความร่วมมือให้กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนและปฏิบัติดังนี้ สำหรับนักเรียนที่เรียนที่บ้าน ออนไลน์ หรือ on demand ให้ถ่ายรูปเอกสารที่กรอกครบถ้วน และถ่ายรูปบัตรประชาชนนักเรียน ส่งไลน์ให้ครูประจำชั้นในไลน์กลุ่มของแต่ละห้องของตนเองนะครับ นักเรียนที่อยู่โรงเรียน on site ให้นำเอกสารที่กรอกครบถ้วนแล้ว และสำเนาบัตรประชาชนนักเรียน มาส่งที่ครูประจำชั้นด้วยตนเองในวันที่มาเรียนได้เลยครับ เรื่องที่สอง หนังสือแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ เล่มหนึ่ง สีม่วง สำหรับหนังสือแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งนะครับ ให้นักเรียนที่เรียนที่บ้าน นำมาส่งเมื่อนักเรียนมีโอกาสมาโรงเรียนอีกครั้ง โดยอาจจะเป็นวันที่นัดหมายรับนมกล่องและเงินค่าอาหารกลางวัน หรือเมื่อนักเรียนที่เรียนที่บ้านเลือกเรียนที่โรงเรียนในเดือนมกราคม ให้นำมาส่งนะครับ ส่วนนักเรียนที่เรียนที่โรงเรียนอยู่แล้ว ให้นำมาส่งได้เลยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ เรื่องที่สาม หนังสือยืมอ่าน ในช่วงที่เราเปิดเรียนแบบ on demand และออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางโรงเรียนได้มีหนังสือยืมอ่าน มอบให้กับนักเรียนเพื่อนำไปอ่านในยามว่างหรือเสริมทักษะ ขณะนี้ขอความร่วมมือผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคนให้นำหนังสือยืมอ่านที่ได้รับไปคนละ หนึ่งถึงสอง เล่มกลับมาคืนนะครับ นักเรียนที่เรียนที่บ้านให้นำมาคืนเมื่อมีโอกาสมาโรงเรียนอีกครั้ง นักเรียนที่เรียนที่โรงเรียนเมื่อทราบข่าวแล้ว ขอให้นำมาคืนได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ เรื่องที่สี่ การส่งงานภาคเรียนที่ สอง ทับสองห้าหกสี่ ณ ปัจจุบันนะครับเราได้ผ่านการเรียนในรูปแบบออนไลน์และ on demand ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว ทำให้เชื่อได้ว่านักเรียนทุกคนได้ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน ดังนั้นคุณครู ป.ห้า จึงคาดหวังถึงพฤติกรรมที่ปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีในการส่งงานของนักเรียนทุกคนนะครับ สำหรับนักเรียนที่เรียนที่บ้านให้ติดตามงานในไลน์กลุ่มของครูประจำชั้นของนักเรียนอย่างสม่ำเสมอว่าการเช็คการส่งงานของแต่ละวิชาที่คุณครูแต่ละวิชานั้นได้เช็คให้ นักเรียนติดตามครบแล้วหรือยัง ซึ่งหากรู้ตัวว่ายังก็ขอให้รีบติดตามทำงานเก่าที่ค้างอยู่ รวมถึงทำงานปัจจุบันที่ได้รับมอบหมายในแต่ละวันให้สำเร็จ และควรเป็นไปอย่างสม่ำเสมอเพื่อไม่ให้เกิดการค้างงานนะครับ ส่วนนักเรียนที่เรียนที่โรงเรียน ให้นักเรียนทำงานให้เป็นปัจจุบัน ในแต่ละวันที่นักเรียนได้เรียนนั้น ก็ขอให้นักเรียนเคลียร์งานของตนเอง ให้เสร็จภายในชั่วโมงเรียนหรือภายในวันนั้นๆ เพื่อไม่ให้มีการบ้าน เพราะอย่างน้อยเมื่อนักเรียนกลับไปอยู่ที่บ้าน จะได้มีโอกาสตามงานในช่วงเวลาที่มีเวลาทำนั้น รวมถึงเมื่อเรียนอยู่ที่โรงเรียนจะมีชั่วโมงซ่อมเสริมในแต่ละวัน คุณครูแต่ละท่านจึงแนะนำว่าควรทำงานค้าง และติดตามงานให้ครบถ้วนนะครับสรุปเนื้อหาที่แจ้งประจำคลิปนี้ การส่งเอกสารทุนทิสโก้ การนำหนังสือแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งมาส่ง การส่งคืนหนังสือยืมอ่าน การส่งงานภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองห้าหกสี่ และทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่ครูบีมแจ้งประจำสัปดาห์นี้ พบกันโอกาสหน้า สวัสดีครับ